นี่ติดตามดีนะคะ เพราะว่าเรามีข่าวว่า มีข่าวให้ลุ้นบัตรคอนเสิร์ต Blackpink กับ True ห้า จี และ True ไอ ดี เออ คืออะไร ต้องดูต้องดูต้องดูไม่บอกเพราะฉันก็ไม่มีข้อมูลเหมือนกัน <laughs> ฉันมีแค่นี้เลย ฉันรู้เท่านี้ ฉันรู้เท่าเธอ <laughs> เนี่ยเมื่อเช้าอ่ะพี่หนูเดินมาหนูตกใจมากหนูเจอท่านเนี่ยดูดิ เนี่ยเธอเห็นเลยไหมฉันตกใจนะ เราจะขึ้นมาเมื่อเช้าอ่ะ
เหมือนมาก
เหมือนมากใช่แบบใครมายืนอะไรนี่ Happy New Year Happy New Year to you ไม่ใช่
Happy New Year ครับ ยัง
เดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกัน ตัวเองกบงอกให้พี่หน่อยดิพี่ลืม <laughs> นมัสการไปหนึ่งใช่ ตกใจมากตอนขึ้นลิฟต์มาเมื่อเช้าแบบ อุ้ยทำไมมีพระมายืนหันหลังอยู่
<laughs> ก็ต้องใช้
เออแล้วทำไมเขามาวางอย่างนั้นน่างงแค่ตัวเองแค่กบงอกตรงเนี้ยจ้ะ
ได้
เออขอบคุณค่ะ
ตรงนี้
นี่นี่นี่เทคนิคการกบนี่ถามเลยถามเลยพี่ช่างผมชื่ออะไรนะคะ
ชื่อแบงค์ค่ะ
พี่แบงค์พี่แบงค์พี่แบงค์ใช้อะไรกบค่ะไหนไหนเล่าให้เพื่อนๆฟังสิ
ผมใช้สี
อ๋อใช้สี
สีสีดำธรรมดานี่เลยค่ะสีเขียนคิ้วก็ได้สีแบบที่เอาไว้กบกบผมจริงๆก็ได้ค่ะ
สีดำอ๋อสีเขียนคิ้วก็ได้ โอเค นี่
ผสมผสมกัน
แล้วก็ผสมกันอ่ะฉันจะหันกล้องไงให้เห็นอันนี้นี่นี่ เออแล้วก็อ๋อ
ก็ทับๆไปเลยค่ะตามที่เราอยากกบ
tap ลงไป
ใช่แต่บางที่
บางทีเราก็ใช้มัสคาร่าปัดก็ได้เนาะแต่จริงๆมันจะมีขายเฉพาะเหมือนกันนะสำหรับกบงอกอ่ะ
ใช่ค่ะ ใช่มัน ใช่ใช่ใช่เห็นมีหลายแบรนด์ทำอยู่ค่ะแบบว่าเป็นมาสคาร่ากบหงอก
อืม อืม สำหรับคุณผู้ชมที่เพิ่งเข้ามานะคะ เอ๊ะทำอะไรกันคะ
พี่เขาเล่นอะไรกันคะ
<laughs> สวเท่านั้นที่จะเข้าใจนะคะ จมูกโด่งซื้อที่ไหนมีขายทั่วไปค่ะ แต่ของพี่ธรรมชาติค่ะ คุณพ่อคุณแม่ปั้นให้นะคะ
โอเค
ขอบคุณค่ะ เสร็จแล้วค่ะเลยต้องไปแล้วนะคะ ขอเข้าน้ำก่อนนะเดี๋ยวเพิ่งไปไหนนะ เพื่อนๆอยู่กันอยู่ก่อนอันนี้ entertain ไปก่อนนะ
ได้เลยครับเราจะ
วันนี้เราไม่หามือถือแล้วนะ เราหากระติกน้ำซึ่งก็อยู่ตรงมือถือนั่นแหละ <laughs> อ่ะเหลือห้านาที ได้อยู่อ่ะเราต้องขยับอีกไหม เราต้องอยู่ตรงเส้นกลางใช่ไหม
ขาเข้า
พี่เตี้ยป่ะเนี่ย
ไม่เอามาเป็นเราต้องหนักมากขึ้นนะครับ
เราเตี้ยไหม เราต้องเพิ่มเบาะไหม
ครับ
พี่นายขาต้องเพิ่มเบาะไหม ดูแลเตี้ยไหมหรือหรือได้อยู่
ได้ครับพอดีครับ
ได้อยู่เนาะ
ได้ครับ
ขอบคุณค่ะ
มีสามสิบห้าสิบสามมีสคริปต์ใหม่นะพี่ผมใช่ครับ
เจ็ดสามสคริปต์ใหม่เหรอ เฮ้ยปีนี้เราก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุจ้ะขอบคุณค่ะ
อันนี้นั่นดาว นั่นดาวพี่สิบห้า ครับ
อย่างสมบูรณ์แล้ว ลิซ่าพัฒนาการมาแล้วนะคะ
Happy Hi, hello everyone.
ไปใส่วิกก่อน จะเป็นพี่น่ะ ไปใส่วิกก่อน
เอาผมลงมาทางขวาเลย
อืม ล่าม
ลิซ่าเองค่ะ
อือฮึ
ครับผม
อืม มองค้างไปก่อน โอเค เขียนนะว่าจ้ะ เอาพี่ซ่ามองกล้องเดียว เฮ้ยเหลือสองนาทีเองเธอ จะบอกอะไรกันเยอะแยะเนี่ยฮะ
ครับขอบคุณครับ
<laughs> ชี้เขียนไม่เสร็จเลย เขียนยังจะแบ่งข่าวด้วยแล้ว นิวข่าวหนึ่งนิวเอานอกจากนี้ไอพี่เอานอกจากนี้นะ สั้นๆ
นอกจากนี้โอเค
ก่อน เอ สอง อ่ะพอยัง
ได้
โอเค
แล้วข่าวสองนะครับนครสวรรค์
ข่าวสองนิวเอานครสวรรค์จ้ะมีนะมีสองหน้านะ
ข่าวสามเป็นอะไรกันโสด
ข่าวสามก็เป็นรายงานเนาะที่ต้องช่วย ข่าวสี่นิวช่วย เอ สอง นะคะ ข่าวห้าพี่ช่วยตรงเมื่อวานนี้สามบรรทัดเนาะ
ได้ครับ
มีแค่แค่ห้าข่าวก่อนเนาะ เหลืออีกหนึ่งนาทีครึ่งเพื่อนๆ ฝากติดตามช่องสิบหกด้วยนะคะทุกคน เปิดช่องสิบหกเลย หมดเวลาละสี่สิบห้าวิ บ๊ายบาย